แจ้งเตือนด่วนพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศประจำวันนี้นะครับ ล่าสุดทางอย.หรือว่าสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ได้มีการโพสต์แจ้งเตือนเกี่ยวกับทางอย.ได้มีการสุ่มเก็บตัวอย่างอาหารณด่านอาหารและยาลาดกระบังนำเข้าโดยบริษัท JFC Thailand จำกัด ก็มีการส่งตรวจวิเคราะห์ ซึ่งก็มีรายละเอียดผลิตภัณฑ์ดังต่อไปนี้ ผลิตภัณฑ์โนริสาหร่ายทะเลย่างผลิตโดยบริษัทยามาโทคุจำกัดประเทศญี่ปุ่น เลขสารระบบอาหารก็คือ 10-3-07157-5-0780 และไม่ระบุรุ่นการผลิต ซึ่งวันผลิตก็คือ 2022.11.3 และวันหมดอายุก็คือ 2023.5.2 โดยที่มีขนาดบรรจุก็คือ 250 กรัม ผลการตรวจวิเคราะห์ทางวิชาการจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์พบแคดเมียมอยู่ที่ 3.81 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม ซึ่งตามมาตรฐานแล้วต้องไม่เกิน 2 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม และเข้าข่ายเป็นอาหารที่ไม่บริสุทธิ์ และอาหารผิดมาตรฐานตามพรบอาหารพ.ศ. 2522 ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวจึงเป็นอาหารที่ไม่ปลอดภัยในการบริโภค และทางอย.อยู่ระหว่างดำเนินการตามกฎหมายกับผู้กระทำผิด ทั้งนี้ทางอย.ก็ขอเตือนผู้บริโภคก็ขอให้ระมัดระวังอย่าซื้อผลิตภัณฑ์โนริสาหร่ายทะเลย่างที่ฉลากระบุรายละเอียดดังกล่าวข้างต้นมารับประทาน ซึ่งทางแอดมินก็ไปหาข้อมูลมาเกี่ยวกับอันตรายของแคดเมียม ทางสถาบันอาหารกระทรวงอุตสาหกรรมได้ให้ข้อมูลว่ามีอาการทั้งเฉียบพลันและก็เรื้อรัง ซึ่งอาการพิษเฉียบพลันก็มาจากการบริโภคอาหาร ก็จะทำให้มีอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเสีย ปวดศีรษะ ปวดกล้ามเนื้อ มีน้ำลายไหล ปวดท้อง มีอาการช็อก ไตและตับถูกทำลาย ซึ่งอาการพิษเฉียบพลันจากการหายใจเอาอากาศที่มีควันของแคดเมียมเข้าสู่ร่างกาย ก็จะทำให้มีอาการเจ็บหน้าอก หายใจสั่น มีกลิ่นโลหะในปาก ไอมีเสมหะเป็นฟอง หรือมีเสมหะเป็นเลือด มีอาการอ่อนเพลีย ปวดเจ็บขาต่อมาปัสสาวะก็จะน้อยลง เริ่มมีไข้ มีอาการของปอดอักเสบ ในส่วนของอาการพิษเรื้อรังจากการหายใจก็จะทำให้มีอาการไอ สูญเสียการรับกลิ่น น้ำหนักลดโลหิตจาง หายใจลำบาก ฟันมีคราบเปื้อนสีเหลือง ตับและไตอาจถูกทำลาย หากว่ามีข้อสงสัยเรื่องความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์สุขภาพก็สามารถที่จะสอบถามหรือว่าแจ้งร้องเรียนได้ที่ทางสายด่วนอย.เบอร์โทร 1556 ก็เป็นโพสต์ล่าสุดที่ทางอย.ได้นำมาแจ้งเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับทราบกัน ก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากทางอย.หรือว่าสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยามาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ